มาดูรถบรรทุกสามล้อไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่ นะครับ เป็นของเก่านอก นะครับ ตัวนี้เราขายไปตามสภาพเลยครับ ขายถูกๆนะ สภาพ มีแบตเตอรี่มานะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่บวมยางรั่ว ยางแบนครับ ตัวนี้ต้องไปใส่ยางในเอา นะครับ นี่นะฮะแบตเตอรี่5ลูก ลูกละ12โวลต์ลูกหนึ่งก็ประมาณ 20-30 แอมป์อยู่ประมาณนี้นะ มีอุปกรณ์มาก็ ค่อนข้างครบแล้วครับแต่ว่าเราขายไปตามสภาพนะครับ มีกล่องมีอะไรมาพร้อมมีมอเตอร์มานะ มีมอเตอร์มาพร้อมเลยมีกล่องมาพร้อมนะ นี่ ต้องไปทำที่ชาร์จเอานะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูมีกุญแจมา เปิดปิดมีกุญแจมานะครับ กระจกมองข้าง นี่เบรก นะฮะแบตบวมหมดแล้วครับ คือเรื่องง่ายว่าขายไปตามสภาพเลยครับลูกค้าต้องไปใส่แบตเอา นะครับแบตรถเก๋งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทั้ง5ลูกใช้งานได้ยาวๆนะ นี่นะ พยายามรีวิวให้ดูทุกจุด ช่วงล่าง มอเตอร์ ดูข้างล่าง เขียน60 โวลต์ ต่ำสุดก็ประมาณ48 โวลต์นะครับ มีเปิด ตู้เก็บของ กล่องเก็บของใต้เบาะนะครับ เป็นกระบะเป็นแบบยกดัม เอาลองเอากระบะลงหน่อยกระบะฟ้างยาวก็ประมาณเมตรคูณเมตร50นะยาวทั้งคันก็ประมาณ3 เมตรนะ เป็นใช้ยกดัมเอานะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe นะครับ 0816221299 0816221299 นะครับ พยายามรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับ ใต้ท้อง บ่มแหนบ มีแหนบมีสปริงนะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะครับ จะซื้อเหมาก็ได้นะครับ ยินดี ขายเหมาทั้งหมดก็ได้นะครับ บนเนื้อที่ 10 กว่าไร่นะครับ อันนี้เราขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าไปซื้อแบตใส่เอา ไปทำที่ชาร์จที่อะไร จุกชาร์จก็มี อันนี้เป็นรูชาร์จแบต รูชาร์จแบตนะ หาหม้อแปลง ชาร์จ 60 โวลต์เข้าไปได้เลยครับ ก็อุปกรณ์ก็ค่อนข้างครบนะครับ เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ